เป็นเมียน้อยจะได้รับผลอย่างไร ถาม ในทางธรรมะเมียน้อยถือว่าเป็นบุคคลเลวร้ายขนาดไหนจะต้องได้รับผลกรรมอย่างไร กรณีกินน้ำใต้ศอกนี่ทุกประเทศจะถกกันในประเด็นใครถูกใครผิดใครน่าเห็นใจหรือน่ารังเกียจใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบซึ่งก็จะไม่ได้ข้อยุติตราบเท่าที่ฝ่ายชายยังยุติความพอใจในกามหลากรสไม่ได้ และฝ่ายหญิงยังห้ามใจจากเงินง่ายและชายเจนสังเวียนไม่ไหว และผลประโยชน์จะสรรหาเหตุผลที่ฟังขึ้นและน่ายอมรับได้หลายข้อเสมอ ในแง่มุมของกรรมวิบากแล้วเหตุผลน่าเห็นใจไม่มีมีแต่จิตสำนึกและเจตนาในการเป็นเมียน้อย ฉะนั้น คำว่าเมียน้อยไม่ได้แปลว่าเลวร้ายหรือผิดทันทีแต่ต้องดูว่าเงื่อนไขของเมียน้อยคืออะไร 1. ได้รับการยินยอมพร้อมใจจากเมียหลวงหรือรู้ทั้งรู้ว่าเมียหลวงจะต้องเจ็บปวดสาหัส หากเมียหลวงโอเคอย่างเต็มใจก็ไม่มีใครผิดศีลไม่มีใครก่อบาปเพราะเป็นการกระทำอย่างเปิดเผยโดยไม่มีใครเป็นทุกข์จากการรับรู้ความจริง เหตุผลโดยมากที่เมียหลวงยอมคือเบื่อเซ็กบางคนนี่ขนาดเป็นแม่สื่อหาเมียน้อยให้สามีทีเดียว แต่หากยังไม่มีการตกลงจากเมียหลวงว่าโอเคและแอบปล่อยตัวปล่อยใจเป็นเมียน้อยลับๆโดยรู้ๆอยู่ว่าเมื่อเมียหลวงรู้เข้าจะต้องปวดร้าว อย่างนั้นก็เข้าข่ายเป็นชู้ผิดศีลธรรมเป็นการก่อบาปเต็มประตู 2. หลวมตัวตกเป็นน้อยด้วยความไม่รู้หรือว่ารู้อยู่ล่วงหน้า ปัจจุบันสังคมโลกทำงานปะปนกันไม่ใช่ให้ผู้หญิงอยู่ก้นครัวที่บ้านเหมือนสมัยโบราณแล้วชายหญิงก็ปิดบังกันเรื่องคู่ครองง่ายเสียด้วยก็ถ้าไม่บอกเสียอย่างใครจะไปรู้ หากฝ่ายหญิงถูกหลอกต้มอย่างสนิทก็ถือว่าไม่บาปเพราะในกรณีนี้บาปจะเกิดต่อเมื่อรู้ทั้งรู้แล้วขืนทำ พวกที่รู้ว่าเขามีเมียแล้วยังฝืนเอาตัวเข้าไปบวกเนี่ยส่วนใหญ่เพราะฝ่ายชายมีดีเกินห้ามใจแล้วส่วนใหญ่ที่ยังสวยยังอ่อนเยาว์ก็มักสำคัญตนผิดคิดว่าในที่สุดต้องชนะเดี๋ยวฝ่ายชายต้องใจอ่อนยอมหย่าขาดจากเมียหลวง ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็เจอข้อหาแย่งสมบัติหน้าหวงแหนจากมือผู้อื่นมาครองผลย่อมหนักหนาอาจจะยิ่งเสียกว่าโจรชิงทรัพย์อันเป็นที่รักจากเจ้าของยามเผลอ หลายคนมักมองว่าผู้ชายเป็นฝ่ายเลวเห็นแก่ตัว แต่ก็มีบางกรณีครับที่ทนเทคนิคการยั่วจากฝ่ายหญิงไม่ไหว ธรรมชาติให้อาวุธลับล่อใจมาหลายชิ้นเปิดของลับวับวับแวมแวมหน่อยชายส่วนใหญ่ก็ตะลึงงงลืมศีลธรรมกันแล้วซึ่งพออะไรอะไรเลยเถิดแล้วเรื่องแดงขึ้นมา ฝ่ายหญิงบีบน้ำตาหน่อยสังคมจะรุมประณามฝ่ายชายทันทีอย่างไรก็ตามธรรมชาติจะไม่ถูกหลอกให้สงสารใครเพียงเพราะเห็นน้ำตา ในที่ที่กรรมเผล็ดผลนั้น สิ่งเดียวที่มีให้คือการลงโทษอย่างหนักหน่วงดุดันปราศจากความปราณีปราศัยและไม่ต้องสอบสวนหาความจริงจากปากใครแต่อย่างใดทั้งสิ้น 3. ทำเพื่อเงินหรือทำเพื่อความรัก ถ้าแพ้เงินก็บาปมากแต่ถ้าแพ้รักก็บาปน้อยลงแต่ไม่ใช่ไม่บาปเลย อย่างไรการเป็นชู้ก็เป็นอกุศลเป็นสิ่งบาดจิตให้ทุกฝ่ายเกิดแผลวันยังค่ำ ข้ออ้างที่ฟังขึ้นและดูเหมือนน่าเห็นใจที่สุดคือ เรารักกันมากแต่ที่ซุกไว้ใต้พรมคือถึงรู้ว่าคนเป็นหลวงจะต้องเจ็บเจียนขาดใจก็ช่าง สมัยที่ผู้หญิงทำงานหาเงินเองได้อย่างยุคเรานี้มีด้วยซ้ำครับที่เมียน้อยรวยกว่าและเอื้อเฟื้อให้การจุนเจือครอบครัวหลักของฝ่ายชาย แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าได้รับข้อยกเว้นจากสังคม อย่างไรใครรู้เข้าก็ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยอยู่ดี ตราบเท่าที่ฝ่ายชายยังมีพันธะทางกฎหมายหรือทางกายอยู่กับเมียหลวง 4. ทำเพื่อตัณหาส่วนตัวหรือทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน หากยอมเป็นเมียน้อยด้วยความกลั้นไม่อยู่ของตัวเอง แปลว่ายอมทำผิดเพราะแพ้ความรู้สึกฝ่ายต่ำแต่หากจำใจเป็นเมียน้อยด้วยความจำเป็นทางครอบครัวบีบคั้น อาจหมายถึงการยอมเป็นนางบาปเพื่อช่วยให้พ่อแม่รอดพ้นจากความอดอยาก บางคนไม่ยอมนิยามว่าตัวเองเป็นเมียน้อยด้วยซ้ำคือกำหนดใจไว้แต่แรกว่า ขอตากหน้าเอากายแลกเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้มีพระคุณสักครู่หนึ่งเมื่อได้เงินทองเท่าที่จำเป็นก็จะทำตัวสาบสูญไปจากฝ่ายชายชั่วนิรันดร์ หากคิดอย่างนั้นและทำอย่างนั้นได้จริงๆโทษก็จะเบาลงตามส่วน 5. ทำแล้วสำนึกหรือไม่สำนึกผิด หากสำนึกผิดจิตจะไม่จับบาปไว้เต็มกรรมแต่ยิ่งด้านชาไร้สำนึกเท่าไหร่จิตก็จะเข้าฝ่ายอกุศลมืดมนจนไม่ค่อยเห็นทางสว่างทางดีและเหมือนถูกบีบให้คิดก่อการร้ายเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ อันที่จริงผู้หญิงเป็นเพศที่รู้สึกสกปรกกับเรื่องทางเพศง่ายกว่าผู้ชายเพียงแค่ธรรมชาติส่งเลือดมาเป็นประจำทุกเดือนก็ทำให้รู้สึกย่ำแย่กับสภาพฟ้องมลทินของตนเองพอแรงแล้วยิ่งถ้าเพิ่มมลทินทางใจเข้าไปอีกตามธรรมดาก็ย่อมเหมือนถูกบีบสองด้านจากซ้ายขวา หรือถูกอุดทั้งปากอุดทั้งจมูกเกลียดตัวเองจนจะกลายเป็นโรคจิตเอาง่ายๆ แต่ก็มีผู้หญิงอีกพวกหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบค่อยๆหลุดเป็นอิสระจากมโนธรรมมาทีละน้อย กระทั่งอิสระเต็มที่มโนธรรมถูกปลดปล่อยเหมือนว่าวที่ขาดลอยกูไม่กลับ ความรู้สึกข้างในคล้ายมีชีวิตเพื่ออาศัยเรือนกายหลอกพวกหน้าโง่มาติดกับท่าเดียว ประเภทนี้คติข้างหน้ามักเกิดเป็นอะไรที่ต่ำกว่ามนุษย์เพราะมาตรฐานมโนธรรมไม่ถึงมนุษย์ 6. เมื่อรู้ตัวว่าตกเป็นเมียน้อยแล้วตั้งใจจะหยุดหรือคิดเป็นน้อยต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะโดนเขาหลอกหรือหลอกตัวเอง ผมเชื่อว่าถ้าสำรวจดีๆมีเมียน้อยกว่าครึ่งที่อยากเลิกให้ได้วันนี้พรุ่งนี้แต่เลิกไม่ได้ก็เพราะทำใจไม่ได้เท่านั้น แต่แม้ประสบกับความล้มเหลวในการตัดเยื่อตัดใยอย่างน้อยตั้งใจจริงก็ถือว่าดีแล้วครับจัดเป็นกรรมขาวบนฐานของกรรมดำแล้วมีผลลดหย่อนผ่อนโทษได้แล้ว ส่วนพวกที่ขอเป็นเมียน้อยไปจนตายนั้นภพของเมียน้อยจะตั้งมั่นวิบากร้ายมีเท่าใดก็จะให้ผลหนักแน่นยืดยาว การเป็นอะไรอย่างหนึ่งไปทั้งชาตินั้นมีผลใหญ่หลวงเกินกว่าที่คิดมาก เหตุผลต่างๆของการตัดสินใจเป็นเมียน้อยข้างต้นจะเป็นตัวกำหนดความหนักเบาของวิบากในปัจจุบัน คือ 1. ความทรมานใจ เหมือนการกินบรเพชรที่ต้องขมและไม่มีสักกี่คนชอบใจ แต่เพื่อแลกรางวัลบางอย่างก็ต้องจำทน แต่ยิ่งทนนานก็ยิ่งทรมานใจมากฉะนั้นจะทรมานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าจะหลุดพ้นจากการเป็นเมียน้อยได้ช้าเร็วเพียงใด 2. ความรู้สึกเป็นรอง ถึงแม้ฝ่ายชายจะไหว้ปลกปลกก่อนออกจากบ้านหรือต่อให้เมียหลวงยิ้มย่องผ่องใสก้มลงกราบตักเมื่อเจอเงินปึกใหญ่ฟาดเข้าที่บริเวณศีรษะ ความรู้สึกเป็นรองก็จะไม่หมดไปจากใจเมียน้อยตราบเท่าที่ฝ่ายชายยังประกาศกับใครต่อใครว่าเมียหลวงเป็นภรรยาตามกฎหมาย ยิ่งถ้าโดนเมียหลวงไล่บี้เอาด้วยตบะของผู้มาก่อน ความรู้สึกเป็นรองยิ่งแจ่มชัดหายห่วงหรือแม้สมัยนี้มีเมียน้อยสายพันธุ์ใหม่เป็นฝ่ายบุกระรานรังควานเมียหลวงเสียเองอย่างไรความรู้สึกในส่วนลึกก็ฟ้องอยู่ว่าตัวเองมาทีหลังตัวเองไม่มีทะเบียนตามกฎหมายตัวเองไม่มีหน้ามีตาให้สังคมยอมรับว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง นั่นแหละปัญหาทางใจของเมียน้อย ผมเคยได้ยินว่าผู้ชายบางคนเสน่ห์แรงจัดผู้หญิงเห็นเป็นเรื่องธรรมดาที่เขามีสาวมาติดเยอะแต่ละคนไม่หวังครอบครองเขาไว้คนเดียวแค่หมายจะได้เป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นพอ ความคิดทำนองนี้นับว่าตลกเพราะชายเจ้าชู้ไม่มีทางวางใครเป็นเบอร์หนึ่งถาวรเขาจะมีแต่เบอร์หนึ่งชั่วคราว ส่วนจะสั้นหรือยาวก็ว่ากันตามเหตุปัจจัย ถ้าเขามีเมียน้อยได้คนหนึ่งทำไมเขาจะมีเมียน้อยคนต่อไปไม่ได้และเบอร์หนึ่งมันจะอยู่ที่ไหน ในที่สุดเขาก็ใจดำกับทุกคนอย่างเสมอภาคนั่นเอง 3. ความน้อยใจง่าย คนเราถ้าขาดสิ่งใดพอขอสิ่งนั้นแล้วไม่ได้หรือรอแล้วไม่มาธรรมดาก็ต้องน้อยใจ สิ่งที่เมียน้อยขอนั้นมีทั้งเงินทั้งเวลาเพียงไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็แย่แล้วยิ่งถ้าได้เพียงกระปริบกระปรอยทั้งสองอย่างก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ตามกฎแห่งกรรมวิบากนั้นการเป็นคนขี้ขอจะทำให้ต้องขอต่อไปเมื่อขอบ่อยแล้วไม่ค่อยได้อย่างที่ขอก็มักก่อให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังสร้างกรรมอันเป็นไปเพื่อความอ่อนแอเพื่อความเป็นผู้ขอตราบนั้นจะไม่พ้นจากความเป็นหญิงที่มีภาวะพึ่งพาสูงไปได้เลย และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้อยใจง่ายคิดมากและอารมณ์แปรปรวนแบบเด็กไม่ได้อย่างใจไปจนตาย 4. ความไม่มีศักดิ์ศรี ผมเคยทราบมาว่ามีผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดีระดับนางงามนางแบบคนหนึ่งเป็นเมียน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมีเงินหลายสิบล้านมีบ้านอยู่ฮาวาย มองภายนอกทุกอย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติไปหมดแต่สิ่งเดียวที่เขาไม่มีคือความรู้สึกเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของตนเอง คือพอไปถึงจุดที่เหมือนมีหมดทุกอย่างคนเราจะเห็นจริงๆนะครับว่าที่ยังไม่มีคืออะไร การมีครบแบบไร้ศักดิ์ศรีนั้นนานไปจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลยอย่างมีศักดิ์ศรียังดีเสียกว่าคำว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้นั้นขอให้ช่วยๆกันลืมเสียเถอะเปลี่ยนใหม่เป็นว่าศักดิ์ศรีนั้นกินไม่ได้แต่ทำให้กินข้าวได้อร่อยกว่าคนไร้ศักดิ์ศรีแทน นอกจากนั้นเหตุผลในการเป็นเมียน้อยต่างๆยังเป็นตัวกำหนดวิบากในอนาคตการซึ่งจะหนักเบากินเวลาสั้นหรือยาวก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดวิธีทำ หากเป็นเมียน้อยไม่พอยังสะใจกับการทิ่มแทงให้เมียหลวงหรือผู้เป็นขวากหนามให้เจ็บปวดก็อาจต้องไปเสวยทุกข์ในนรก แต่หากทำบุญทางอื่นจนมีวาสนาพอจะได้เกิดมาในโลกมนุษย์นี้อีกผลของกรรมเก่าจะบีบให้เป็นฝ่ายตกที่นั่งทุกข์บ้างรวมทั้งเปิดโอกาสให้เลือกทำดีขึ้นหรือเลวลงเหมือนเป็นคำถามลองใจจากธรรมชาติว่าถ้าคนคนหนึ่งทุกเท่าที่เคยทำคนอื่นไว้จะเลือกแก้ไขสถานการณ์อย่างไรระหว่างหาทางป่ายปีนขึ้นพ้นเหวหรือเหยียบตัวเองให้จมธรณีลงไปอีก การให้อภัยของเมียหลวงจัดเป็นการถอนตัวเองขึ้นจากลมวิบากอย่างหนึ่ง สถานการณ์ทุกข์ของเมียน้อยในอนาคตชาติเป็นไปต่างๆได้ดังนี้ 1. แนวโน้มที่จะเกิดเป็นสตรี ทั้งนี้เพราะตามสามัญสำนึกของเกือบทุกคน สตรีเพศคือภาวะอ่อนแอ ต้องการการพึ่งพาสูง หรือแม้เป็นผู้มีความเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้ ก็ต้องเป็นเบี้ยล่างในทางใดทางหนึ่ง ในวงเล็บยากประมาณ1 ในแสนหรือ1 ในล้านครับที่ผู้หญิงจะได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำประเทศในขณะที่มองกันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าผู้นำประเทศและผู้นำองค์กรจะเป็นชาย เมียน้อยที่คิดหวังแค่สบายได้เอาเงินค่าเลี้ยงดูมากินนอนเที่ยวช้อปปิ้งไม่คิดเก็บเงินทำทุนตั้งตัวอันนี้เที่ยงที่สุดที่จะเกิดเป็นหญิงอีก 2. แนวโน้มที่จะถูกพิจารณาเป็นรองหรือตัวสำรองในทุกๆด้าน ทั้งนี้เพราะการยอมตัวเป็นเมียน้อยนั้นไม่ใช่จำเพาะแค่เรื่องทางเพศว่าต้องมาทีหลังแต่ยังรวมตลอดครอบคลุมไปถึงศักดิ์ศรีครอบคลุมถึงหน้าตาและครอบคลุมไปถึงความรู้สึกทางใจอีกด้วย ผลของความรู้สึกเป็นรองในชาติปัจจุบันเป็นอย่างไร อนาคตชาติก็จะมีเหตุการณ์มากดความรู้สึกให้ต้องเป็นรองซ้ำอีกเช่นแม้ตั้งใจทำงานและผลงานออกมาดีแต่กลับไม่ค่อยเข้าตากรรมการไม่ถูกเชิดชูให้เป็นผู้นำมักถูกยัดเยียดให้เป็นลูกน้องร่ำไป นอกจากนี้ยังมีทางเลือกน้อยโอกาสเกิดในฐานะนางบำเรอสูงแม้บุญมากหน่อยก็ได้แค่นางสนมของพระราชาเท่านั้นที่จะถึงระดับมเหสีคงยาก 3. แนวโน้มที่จะต้องเศร้าหมองเพราะถูกแย่งของรักของหวง อันนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้ง่ายถ้าหากสมัครใจเป็นเมียน้อยโดยไม่สนใจหัวอกเมียหลวงยิ่งร้าย ความสะใจที่แย่งสำเร็จหรืออย่างน้อยได้พยายามแย่งจะบันดาลเหตุการณ์สนองคืนแบบตรงไปตรงมา คือไม่ใช่แค่เรื่องเสียชายอันเป็นที่รักให้คนอื่น แต่รักอะไรก็มักเสียสิ่งนั้นไปเพราะถูกแย่งเป็นประจำ